สวัสดีครับ ช่างยุทธนะครับ วันนี้เรามากันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ร้านลุงหาญไม้เก่า ก็นำเครื่องรุ่น SM02 นะครับ หน้ากว้างเมตร25เซนนะครับ เดินอัตโนมัตินะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ รางยาวทั้งหมด 8 เมตรครับ ไม้ที่เรานำมาเลื่อยนี่ก็จะอยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ตัวต้นกำลังมอเตอร์ที่เราใช้จะอยู่ที่ 7.5 แรงม้านะครับ ใช้ไฟ 220 หรือว่าไฟบ้านนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ทดสอบเลื่อยกันไป ก็ประมาณ 5-6 แผ่นได้ครับ ความยาวนี่ 6 เมตร ก็เดินประมาณใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 3 นาที 3-4 นาทีประมาณนี้ครับ โดยประมาณ ก็ลูกค้าก็รับเครื่องรับไปด้วยครับ พร้อมกันเลย จบในที่เดียวเลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ